ผัดเผ็ดหมูป่า by ไท ธนาวุฒิ
ครับผมอันดับแรกสำคัญเลยก็ต้องพริกแกง หมูป่า พริกไทยอ่อนเนี่ยแล้วก็ไอ้นี่อะไรวะอันนี้
มะกรูด
ใบมะกรูดกระชาย
กระชายพริกชี้ฟ้า
กับพริกชี้ฟ้าแดงเขียวเรามาเริ่มต้นผัดกัน ก่อนอื่นใส่น้ำมันนะครับ
อันนี้น้ำมันอะไร
นี่น้ำมันรำข้าว
ใส่พริกแกงก่อนเลย
ใส่พริกแกงก็เลยคือคั่วให้พริกแกงหอม หมูป่าเนี่ยเรากลัวผัดไม่สุกเราก็ไปลวกไว้ก่อน เฮ้ยอะไร ตากล้องแม่ง เห่าเป็นหมาเลยปลาหน่อย ทีนี้มีเคล็ดลับที่อย่างที่บอกอะครับ
นั่นคือ
นั่นคือเราใช้นมสดแทนกะทิอีกอย่างหนึ่งคือปกติเขาใช้น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยผมไม่ใส่ ผมจะใช้นมข้นหวานแทนเพราะว่ามันมีความมัน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราเป็นอย่างนี้
ผัดเผ็ดหมูป่า by ไท ธนาวุฒิ
ครับผม